เจ๊เกตกล้วยทอด สวัสดีจ้า วันนี้ก็มีโอกาสได้มา เอ่อ อะไร ชักธาตุ ชักธาตุตอนกลางคืน
แม่รีบไป
ไปเร็วไปเร็ว ถามว่าทำไมต้องมาตอนนี้ ก็ฉันไม่มีเวลา ฉันจะมาตอนนี้เนาะ อืม ตอนนี้อยู่ที่ไหนมานี่ว้าย
ตอนนี้เราอยู่ที่วัด
วัดเหรอ โอ้ยมานี่ ดอกไม้แม่ โอ้ยเอาเอาช่วยแม่ถือเด้ง
อ่า
อ่าถือไปถือไปดอกไม้เออ ไปไปโอ้จ้าจ้าจ้า
อ๋อ
ไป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 มันจะมืดมืดนิดนึงเพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นเวลาประมาณหกโมงกว่าๆแล้วเกือบทุ่มแล้วแหละ ไม่รู้สิเอาสังฆทานนะคะ สังฆทานทำเอง ไฟ เปิดไฟก่อนโอเค มันก็จะมืดมืดนิดนึงเนาะ สังฆทาน นี่สังฆทานของเราเองนะ เพราะว่าเราก็ถือว่าไปซื้อมาใส่ ไม่ไปซื้อก็ร้านเขาดอก เพราะว่าของเขาบางทีเขาก็มีแนวใช่เด้งไม่ใช่เด้งเนาะจ้ะนิมนต์อาจารย์มาคนเดียว
ตอนนี้เรามาวัดพระนะครับ
วัดพระมาทำไมครับ
วัดพระ
มาชักธาตุให้ยาย
มาทักทายให้ยายแล้วก็
ไหนนั่นน่ะ
ให้ลุงแขก
ลุงแขกด้วย
ไหนล่ะทูบไหนล่ะ
แล้วก็
อาจารย์
แล้วก็คุณป้า
มาชักธาตุตอนนี้พิษแม่พิษเวลาแม่
ไม่เกี่ยวหรอกมาสี่ห้าทุ่มก็มาได้
ฮะ
แล้วก็
บอกบอกบอกเพื่อนเพื่อนบอกอพี่น้อง
ขอให้แต่พระว่าง ขอให้แต่พระไม่จำวัด
เออ
จำวัดกับปุ๊บได้
หลวงพี่
มาตอนไหนก็ได้
อ๋อหลวงพี่บอกมาตอนไหนก็ได้ ถ้าพระไม่จำวัดใช่ไหมอ่า
จำวัดกับปุ๊บได้
อาจารย์จำวัดได้ไหม
จำได้ดี
จำได้ใช่ไหม ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่ถูกเนาะ
นั่งลงนั่งลงจุดเร็ว
โอเคโอเค
มานั่งลงจุดเออ
นะ
อ่ะจุดเทียนทูบนั่งลง
แต่ดีแต่ดีแต่ดีแต่
เออนั่งลงนั่งลง
ได้นั่งลง
มานี่
นั่งลง
แต่ดีแต่ดีแต่ดี
นั่งลงอ่ะอ่ะ
อ่ะปะ
มานี่นี่
โอ้
อืมจุดทูบ
ผมมานี่
เร็วอ่ะนั่งลงพนมมือขึ้น
เอามานี่อ่ะนั่งลง
อนุมือ
เอา
สาธุนั่งลงชีวานั่งลง
อ่าตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ
เรื่องไหนอ่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวไม่เดาเดี๋ยวไม่เดาเดี๋ยว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวไม่เดา
กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
อโหสิกรรมัง
อโหสิกัมมัง
กรรมใด
กรรมใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แต่ดีแต่ดีแต่ดีต
ได้ล่วงเกิน
ได้ล่วงเกิน
า
ลบหลู่
อ่
ลบหลู่
ทั้งเจตนา
า
บิดามารดา
และไม่เจตนา
และไม่เจตนาเจตนา
จงอโหสิกรรม
และไม่เจตนาจงอโหสิกรรมให้แก่พวกข้าพเจ้าด้วยเถิด
ให้แก่พวกข้าพเจ้าด้วยเถิด หากดวงวิญญาณ
หากดวงวิญญาณ
ของท่านมีความทุกข์
ของท่านมีความทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
หากดวงวิญญาณ
หากดวงวิญญาณ
ของท่านมีความสุขแล้ว
ของท่านมีความสุขแล้ว
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ในภพเบื้องหน้า
ไป
ในภพเบื้องหน้าด้วิยเทิน
โน้นเท น
สาธุ
ดาดีดาดีดาดีตา
อ่ารวมรวมกันปั๊บยายมารวมกันมาหนึ่งซับ
เอามา โอ้
ร้อนเลย
ปักธูป
รอเราอยู่นะ
ตอนนั้นของเขาตะแคงอยู่ในนั่นน่ะเห็นไหม
โอ้เดี๋ยวของเขาอยู่ว่า
อ่า อ่า
ชักทาแต่ยาย
ถ่ายรูป ถ่ายรูปให้ยาย
ให้ปูแล้วก็
แ
นั่งลง
ลุงแขก
ขก
อ่านั่งลง
นั่งลง
ทาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติจิตังปจิตังตุมังคิปังเมวะสมิจันโต
สาธุขอให้นายไข่แดงกะลันนางอำพันแดงกะลัน ปู่ลุ ลุงแขก เจ้ากรรมนายเวรพระอินทร์พระพรหมยมบาล
สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโส
ทุกท่านท้าวเวสสุวรรณ ปู่โสมพ่อทรัพย์ใครก็ตามที่ข้าพเจ้ารู้จักและไม่
ยะถามณิโชติ
นี่น่าจะเป็น
รู้จัก
โส
ต้นไม้
ขอให้
ยะ
วิเศษ
มารับ
ถา
แน่นอน
ส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำไปในครั้งนี้พร้อมทั้งส่งผลให้ข้าพเจ้าและ
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาเตเลสเนจัง
ครอบครัวเจริญรุ่งเรืองพ้นทุกข์พ้นโศกโรคภัยขอให้มีแต่สิ่งดีๆ มีโชคมีลาภเงินทองไหลมา
พุทธปัจจายโนจตารโอธรรมาวัฏันเตอายุ
มาตลอดปีตลอดไปด้วยเธอสา ธุ อ่ะถวาย
สาธุเออ
สาธุ อ่ะ อ้าว
อ่ะใครจะถวายได้ที่นี่ถวายไม่ได้มี
อ่ะโอ้โอ้โอ้ยถวายหมดแหละจ้ะ
โอ้ดีสาธุอายาย
เอาไว้หมดเลยจ้ะ
เอามาแล้ว
เออมาถวายมาได้ดีแหละเออ
ไหนๆก็
เอาเนี่ย
จะได้บุญได้กุศลให้เขา
จ้ะ
อ่า
ไหนๆก็มา
เจ็ดท่าน
หมดนี่แหละ
แล้ว
อาไทยถวายไหม
จ้าหมดเลยแหละอาจารย์
พ่อถวายหน่อย
ยกน่ะยกอันนั้น
เออน่าน่าลาถวาย
คน
อันล่างนู่นนู่นเออ
จ้ะ
เออจับจับจับ
อันนั้นแหละ ยกขึ้น
อืมมันคือคือ
ถวาย
ก็ถวายตอนกลางคืนก็ไม่ผิดนะ
ถวายหมดนั่นแหละ
เออไม่ผิดไม่ผิด
จ๊ะ
อืม
โอ้ได้บุญได้กุศล
เออ
หมดนั่นแหละได้
กันนั่นแหละทำบุญ
จ้ะ
หมดอืม
โอ้สวดมนต์คำบางทีมีตัวเขา
อ่า
นั่นแหละ
ทำบุญ
กินไหลเรา
อ่ะ
สวดมนต์ข้ามปียังมี
สาธุ
เออ
เลย
ให้หนูเธอให้
ก็ยังมีเลยสวดมนต์กลางคืน
นี่เขาเลขกันตรงนี้เลย
เฮ้ย
อ่า
อันนี้มันคุณป้านที่เลี้ยงหนูนี่
อื
ใช่
มที่เลี้ยงหนูอ่ะนี่
เผื่อจะมี
มันนี่เกิดไม่ทันลูก
โชคมีลาภ
ไปเถอะไป เอาจานไป
ให้โชคให้ลาภหนูนำแน่ ใครเห็นเลขโอ้ยทำไมเห็นเลขสองเฮ้ยเต็มเต็มเลยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยนี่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 
เอาอายุดีกว่านี่นะพศเนี่ยอายุอ่ะ
อ่าอันนี้เด้อก็ยาย
หลายเลขเหลือเกิน
อะไร
เด้อหลายเลขเหลือเกิน
เลขสองเลขสอง
ไม่ไม่แต่เห็นเนี่ย เห็นเป็นเลขอะไรวะ เห็นเป็นเลขสองเนี่ย ชัดๆแจ้งแจ้งเลย
เออ
สองอะไรเนี่ย จริงๆเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เห็นไหม
ไหนดู
เฮ้ยเขาเขียนคำว่าสองด้วย
สองอะไรจีวรสองจีวรเห็น
บอกอะไรอ่ะ
สอง
สองอะไร
สองหนึ่งสาม
จีวรเห็นเหรอ
เห็น
สองหนึ่งสามโอเค จีวรโอเห็นเป็นสองหนึ่งสามใครเห็นเป็นเลขอะไรก็เอาเด้อ